สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำช่อเอื้องกัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกลีบดอกรัก แล้วก็ตุ้มสำลี แล้วก็กลีบดอกกุหลาบนะคะ ฟลอเทป คลีน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกัน แล้วก็ปืนกาวนะ เราจะใช้ดอกตูมนี่จะใช้หนึ่งกลีบนะคะ อุปกรณ์การทำดอกไม้ ต่างๆ พวกนี้เพื่อนๆคอมเมนต์ถามมาได้นะคะ จะบอกชื่อร้านไปแล้วไปซื้อกันเอง อย่างเช่นตุ้มสำลีเนี่ย โอเค กาวร้อนแล้ว จับจีบให้ตุ้มนะคะ ไปที่กาวร้อน เราจะได้กลีบดอกตูม เสร็จแล้วค่ะหนึ่งดอก ดอกตูมนะ ช่อเอื้องเราจะทำสองช่อนะคะ ฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ข้างละแปดดอก ต่อไปเราจะทำดอกแย้ม ทำดอกแย้ม เสียงดังด้วย ดอกแย้มเราจะใช้สองกลีบนะคะ กลีบที่สอง ดอกแย้มตุมๆจะใช้สองดอกนะคะ ไปสองดอก และดอกแย้มสองดอก ต่อไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะ ดอกแย้มสองดอก ทำเหมือนกันสองข้าง อ่า เสร็จแล้วทีนี้เราได้สองฝั่งเหมือนกันแล้วนะคะ ต่อไปแม่ก็จะทำดอกแย้ม โดยใส่กลีบบานด้วย นี่มันแย้มขึ้นมาอีก แย้มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น จะทำดอกแย้มให้ดูก่อนนะ ต้องใส่กลีบดอกนี้ หนึ่ง อืม ไปแล้วก็จะใส่กลีบดอกบานนะ ใช้กลีบดอกตูมสองดอก ต่อไปก็ใช้กลีบดอกบานแล้ว ใช้กลีบเดียวก็พอแย้ม แย้มขึ้นมาหน่อย อืม แย้มขึ้นมานิดนึง ข้างละหนึ่งดอก จับประกบสับหว่างไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว นะ ปึ๊บ ต่อไปเราจะทำดอกบานแล้วนะคะ มันก็เหมือนเดิมอ่ะ ใส่ดอกตูม ก็สับหว่างไป สับหว่างมา ตอนนี้เราทำดอกบานใส่ไปเลยสองกลีบ สับหว่างนะคะ สับหว่าง ใช้ฝั่งละสองดอกนะ สวยไหมสวยไหม ฝั่งนี้สองดอก ฝั่งนี้สองดอก เสร็จแล้วนะคะ ช่อละแปดดอก นะคะ แต่ก่อนจะเข้าช่อนี่ เดี๋ยวจะมาบอกว่าให้ทำแบบนี้หน่อย ใช้เหรียญห้าสิบตังค์นะคะ เอาไปเคลือบแบบเดิม แล้วก็มาทำช่อแบบนี้ ทำให้ดูอันหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็ทำแบบนี้ ใช้สายตาวัดระยะเอาเองเนาะ เหรียญสลึงนะ เหรียญสลึง แล้วก็เอาฟอรันเทปพันนะคะ กะระยะเอาเอง อย่างนี้นะคะ แบบนี้นะ พันไปแบบนี้ อืม แล้วก็อีกสองอันค้างไว้นะ ยังไม่ต้องตัด เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะ ทำเหมือนเหรียญบาทนั่นแหละ แล้วก็ทำแบบเดิมนะคะ ก็ใส่ลวดไว้ แล้วก็มาทำแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง มันจะได้มาลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วนี้เราจะมาเข้าช่อ เข้าช่อเอื้องก่อนนะ นี่อันนี้ก่อนเลย แบบดอกตูม แล้วเราก็ใช้ฟอรัลเทป แล้วก็มาจับ ต่อไปเราก็ใช้ดอกแย้ม ดอกตูมแย้ม ดอกตูมแย้มนะคะ ก็ใช้บอกก็เลยพัน ถ้าบางคนจะใช้หลอดด้ายก่อนก็ได้นะ แล้วใช้โพลาเทป ของแม่ใช้แบบนี้แหละ ยังไงก็ทน ดอกแย้มกลีบบานหนึ่งกลีบไว้ตรงกลาง เอาไว้ตรงกลางนะ ดอกที่สี่ปาด ไปกลีบที่ห้า เป็นดอกบานกลีบบานสองกลีบ ดอกที่ห้ากับดอกที่หกจะไว้คู่กันก็ได้นะ มัดแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็มาจับดัดเอา เจ็ดแปดไว้คู่กันเลยนะคะ ค่อยๆพันไปนะคะ แต่ละหนึ่งช่อแล้วทำอย่างนี้อีกช่อหนึ่ง ทำแบบนี้แบบเดียวกันอีกช่อหนึ่ง แค่นี้ก็แน่นแล้ว ช่อเอื้องเราก็จะแน่น พวงมาลัยก็จะสวย แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยดัดนะ เราทำให้มันตรงๆแบบนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเอาสองช่อมาประกบกัน ได้ได้มาแล้วสองช่อ นะ มันอาจจะไม่เป๊ะนะ นิ้วคนยังไม่เท่ากันเลยนะ นี่เราก็จะมาเข้าช่อ มันเป็นลวดเงี้ย ไม่ต้องไปกลัวมันเสียนะ ประกบกันอย่างนี้นะคะ เนี่ยประกบกันอย่างนี้ แม่จะไม่ใช้เชือกนะ แม่จะใช้ เคเบิล เคเบิลนะ เคเบิลรัด แน่นกว่าเยอะ ใช้เชือกหลุด เรามัดไปก่อนแล้วเราค่อยดัด เราค่อยดัดนะ จะดัดข้างบนข้างล่างดัดตรงไหนก็ได้ อ่ะ ต่อไปแม่จะมัดนะ สะดวกมากเลยใช้ตัวเนี้ย ก่อนจะรัดก็ดูให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามันรัดไปแล้วนี่คือ มีการแก้ไขเปลี่ยนใหม่นี่คือลำบากนะ นี่ แน่นๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ แล้วก็ตัดทิ้ง ต่อไป หัวท้าย หัวท้ายแม่จะใช้สีเขียว กะระยะวัดเอาเองเลยนะคะ ใช้สายตาเราเองเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว ประกอบพวงมาลัยกันเลยนะคะ ให้มันอยู่กึ่งกลาง ดูให้ดีนะ ดูให้มันอยู่กึ่งกลาง ดูให้ดีนะคะ อย่าเบี้ยวนะคะ <laughs> เบี้ยวเสร็จเลยค่ะ อืม แม่จะมัดแล้วนะ มัดแน่นๆนะคะ ปืด ดอกหายดอกหลุดเสริมใหม่ได้ไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆมัดไปเลยไม่ต้องเกร็ง ตอนนี้เราก็จะดัดนะ ดัด ดัดซ้ายดัดขวา จับสองข้างดัดขึ้นไปเลย จับสองข้างดัดขึ้นไปเลย เดี๋ยวค่อยจัดดอกใหม่ได้ ทีนี้เรามัดตรงกลางเสร็จแล้วนะคะ แต่ไม่มัดซ้ายมัดขวา กะด้วยสายตานะคะ ให้มันเท่ากัน จับซ้ายจับขวาพลิกนะคะ ดูให้ดีนะ อุ้ย ดอก ไม่ต้องตกใจนะคะ ดอกหลุดใส่ได้ <laughs> ต่อไปมัดข้างนี้ กะด้วยสายตานะเพื่อนๆ ป๊าบ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้เราจะมาซ่อมเสริมที่มันหลุดไปนะ จะทำให้ดู นะ เวลาเสริมตัด บอกว่าเผื่อเพื่อนๆมีปัญหาดอกมันหลุดเงี้ย แก้ไขได้นะคะ เอาปลายมันไปจิ้มกาวแบบนี้ เนี่ยค่ะ เป็นเทคนิคเมื่อกี้ดอกมันหลุดไปอันนึงเป็นรู ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาทำอุบะ ผูกไปอย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ ไม่ต้องให้มันแบบว่าแน่นมาก เพราะว่าเราจะใส่รัดข้อแน่นมาก เดี๋ยวมันตึง นะคะ ให้แน่นๆเลย แน่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดออก นะ ต่อไปเราก็จะใส่รัดข้อ เป็นรัดข้อซิลิโคนนะ ใครสนใจอุปกรณ์ทำดอกมะลิ ถามมาใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกแหล่งที่ซื้อให้ รัดให้แน่นไปเลย รัดแน่นๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ประเภทหลอดได้โผล่มาอย่างนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ใช้เข็ม ใช้เข็มแล้วก็เอาเขาเข้าไปข้างใน เวลาเวลาเพื่อนๆตัดก็อย่าตัดให้มันหมิ่นมากนะคะ ตัดเหลือๆมา เพราะว่าตรงเส้นเส้นด้ายที่มันเหลือๆเนี่ยเราสามารถเก็บได้ แต่ถ้าเราตัดหมิ่นน่ะ ถ้ามันมันจะทำให้ขาดง่าย นี่ เสร็จแล้วค่ะ ทำพวงมาลัยไปวัดได้แน่นอน
Put your hands up. Put your hands up. Put your hands down, all monsters.